สวัสดีครับผมบ่าวเดินดินนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสาธิตการ กรีดยางนะครับ ถึงเมนตัวนี้เดี๋ยวผมนำมาใช้นะครับจะเป็นเมนตองกาว เบอร์2นะครับ รองออกซิมานะครับ ซึ่งเป็นรองมาตรฐาน เหมาะสมกับยางแต่ว่ามีเปลือกบางและก็ไม่น่าจนเกินไปนะครับ ซึ่งเบสตัวนี้นะครับ เป็นเบสแต่ว่า ผลิตมาจาก เหล็กกลาญี่ปุ่นนะครับ มีตองกาว เบอร์2นะครับจับตะนัดมือ น้ำหนักพอดีนะครับ ไม่หนักและก็ไม่เบาจนเกินไปครับสามารถ กรีดยางได้ ไล่ราย ความต้นก็ ความคมก็สามารถ กรีดได้นานนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องหลับไม้นะครับ ผมจะมาสาธิต ให้เลยนะครับถึงยางวันนี้ก็เป็นยางที่ว่าหยุดมาหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ หน้ายางมันจะดำ ลักษณะปนีนะครับ การตัด เจ้าแรกหรือว่าวันแรกมันอาจจะไม่เลยดีเท่าที่ควรนะครับ ก่อนกรีด เราก็ต้องมาสำรวจหน้ายางแต่ก่อนนะครับสำรวจเส้นหน้าว่ามีไม้นะครับ เส้นหลัง เล่โถนะครับ เล่ เล็กตีตังโจกนะครับว่าอยู่ในลักษณะที่เหมาะสมไหมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ควรจะมากรีดเส้นหน้าแต่ก่อนนะครับ ลักษณะ แบบนี้นะครับเพื่อจะได้ตัดไอ้เสมอกันในเจ้าตัดไปนะครับแล้วก็เส้นหลังนะครับถ้าว่าโทยังอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่อยู่ติดกับหน้ายางก็ไม่ต้องเลื่อนก่อนนะครับแต่ถ้าว่าเราถึงจำเป็นต้องเลื่อนนะครับลักษณะการขีดเส้นหลังนะครับให้เราเอาถอออกนะครับ แล้วก็ขีดเส้นลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราตกต่อให้ต่ำลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ การเดิมเปิดกรีดนะครับการวางเมตร นี่ก็ทางให้ตรงเส้นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ให้เรากิด ลักษณะนี้ แล้วก็หลาก การไล่อาจจะไม่ดีแต่ที่ควรนะครับ แล้วก็จะตัดไปมันก็จะเริ่มไล่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรากรีดเส้นหลังนะครับการไล่ของน้ำยางมันจะลงท่อนะครับมันจะไม่ไล่ไปอื่น สำรวจเส้นหน้าก่อนนะครับเส้นหน้าเส้นหลัง ถ้าว่าเรียบร้อยแล้วก็ การวางเมตรนะครับวางให้ตรงเส้นนะครับ แล้วเราให้กิดตัดต่อน้ำยางลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ลาก สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หากมีข้อสงสัยก็สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจบารอกัตอุปกรณ์การเกษตร ผมบ่าวเดินดินสวัสดีครับ